สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันกับแนวทางนะคะ ของอาจารย์ปัญญา อาจารย์เน้นให้นะคะ อาจารย์มาเน้นให้อีกหนึ่งคู่นะคะ มาเน้นให้สุดๆนะคะ เน้นสุดๆเลยนะคะ ลาวพัฒนาเนาะ ลาวพัฒนานะคะ แอดก็รีบลงให้เลยนะคะ อาจารย์ก็ให้ตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ ให้ตั้งแต่เช้าเนาะ พะงงพะแงงไปกินข้าวมา ว้าย อาจารย์ปัญญาเน้นนะคะ ลืม คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะ นำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ ทุกคนเนอะ เอาแอดว่าสิไลฟ์สดอยู่ อาจจะได้เจอกันนะคะ ในไลฟ์สดนะคะ นิดๆหน่อยๆเนาะ แอดเดี๋ยวไปนอนต่อสักงีบหนึ่งค่ะ ไปนอนต่อสักงีบหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวจะมาไลฟ์สดนะคะ ตอนค่ำๆหน่อยนะคะ ขออนุญาตเนาะ ค่ำๆเนี่ยค่ะ แอดเป็นไข้ค่ะ เป็นไข้ จักไข้อีหยังดอก ผื่นแดงขึ้นเต็มโตอยู่ค่ะบัดนี้ ผื่นเพิ่งขึ้นนะคะ โอ้ย มีแต่แนวหยังวะ แอดพวกเจ้า <laughs> หาแต่แนวแล้วจ้ะเนาะ นอนหลายกับฝันหลาย ฝันอีกแล้วนะคะ ฝันอะไรจำไม่ได้ เหมือนเขาบอกเลขอีกแล้วนะคะ บอก 776 ก็คือ 776 นะคะ แต่ว่าบอกอีกแล้ว <laughs> FC ว่าเซาบอกเนี่ย จำไม่ได้หรอกค่ะ จำไม่ได้นะคะ ทุกคน จำได้แต่ 776 นั่นแหละ เอ้า เผื่อชอบนะคะ 776 เนาะ โอ้ย วันนี้ลาวพัฒนาจะเบิ้ลจะหามอีกไหมเนาะนะคะ ลองดูเด้อ เดี๋ยวแอดทยอยลงแนวทางให้นะคะ ว่าจะทำสามตัวชุดเต็มนะคะ ยังไม่ได้ทำเลยนะคะ จะทำไว้ดูนะคะ ทำไว้ดูว่าเราจะเข้าไหมนะคะ สามตัวชุดเต็มนะคะ ชุดเต็มชุดใหญ่นะคะ บ่ซื้อก็เฮ็ดไว้เบิ่งค่ะ อันเพิ่นว่าอีหยังก็ บ่ได้คุยก็ให้เห็นหลังคาเฮือนประมาณนั้นเนาะค่ะ <laughs> มักหลายยังวะ เอามาดูนะคะ ของอาจารย์ปัญญาเนาะ แอดทวนให้อีกรอบนะคะ งวดเก่านะคะ อาจารย์ให้ 58 เข้าไปที่ 8 นะคะ ออก 882 48 นะคะ ถูกต้องเนาะ 88248 นะคะ มาตัวกลับนะคะ มาตัวกลับของอาจารย์ปัญญาน้อยตัวน้อยชุดนะคะ แต่บางท่านนะคะ ยังหาของอาจารย์ไม่เจอเลยนะคะ อยู่ในชุดสรุปนะคะ ชุดสรุปก็มีนะคะ ชุดสรุปก็มี คลิปแยกก็มีนะคะ ช่องแอดจะมีของอาจารย์ปัญญา ของแอด แล้วก็ของหลาน แต่ของแอดมินช่องนี้นะคะ จะหลายสูตรหน่อยนะคะ คือสูตรใดใดก็เฮ็ดลงไป FC ก็เลือกเอาเด้อจ้ะ มีบุญมีวาสนาร่วมกันนะคะ หมานเฮงปังร่วมกัน ทุกคนขอให้โชคดีร่วมกันนะคะ ให้สมชื่อกับวันศุกร์นะคะเด้อ ไว้ถ้าบ่เห็นแอดไลฟ์สด แสดงว่าแอดหลับเด้อค่ะ แสดงว่าแอดหลับไม่ตื่นนะคะ กินยา แอดเป็นคนที่กินยาแก้แพ้แก้ปวดอิหยังหมดนี่ละหลับดีค่ะจ้ะ ลองเบิ่งเด้อ ลองเบิ่ง ทำความเข้าใจกับสูตรเอาเด้อค่ะ โอ้ย คือปวดหัวเถอะ เป็นตะคือบ่เนาะ ตัวใดก็ได้ว่าติ เอาลองเบิ่งค่ะ ลองเบิ่งเนาะ เฮ็ดแล้วปวดหัวง่วงนอน โอ้ย หัวจะปวดนะคะ เอามาดูนะคะ อาจารย์ปัญญาเน้นให้ตัวไหนอะไรยังไงนะคะ มัวแต่ดูแนวทางนะคะ ว่าจะทำแนวทางสามตัวชุดเต็มนะคะ เดี๋ยวทยอยทำแนวทางให้ FC นะคะ โอ้ย วันศุกร์นะคะ วันเสาร์นี่อย่าลืมนะคะ วันเสาร์นี่รัฐบาลไทยนะคะ เจอกันฉ่ำๆเลยนะคะ เตรียมแคปข้อมูลเลยนะคะ แอดสรุปล่างแล้วเรียบร้อยนะคะ <laughs> สูตรของแอด แอดสรุปล่างแล้วเรียบร้อยค่ะ เหลือบนบาดนี้ ยังบ่ทันได้กระเตื้องเลยค่ะบน เอาล่างไปก่อน เอามาดูนะคะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ เอาจะเห็นไหมเนาะตัวนี้นะคะ เอานี่นะคะ ทุกคนเด่นนะคะ 25 นะคะ อาจารย์ให้ไปที่ 25 นะคะ งวดวันศุกร์นะคะ ฟันที่ 2 นะคะ วันที่ 20 นะคะ หวยหรือเลขวันที่สิมาบ่คือ วันฟันไปที่ 2 เนาะ 23 24 25 นะคะ 53 54 55 อาจารย์เน้นรอบแรกนะคะ ก็คือ 23 แล้วก็ 53 ใช่ไหมคะ 23 แล้วก็ 53 นะคะ อาจารย์เน้นสุดๆนะคะ ตัวนี้คือเน้นสุดนะคะ เน้นสุดมันก็อยู่ในตัวเดิมนี่แหละค่ะทุกคน แต่เพียงแต่ว่าบางทีเนาะ ตัวเน้นนะคะ ก็ลองดูค่ะ เผื่อชอบนะคะ เผื่อชอบด้วย แต่ของอาจารย์น้อยตัวน้อยชุดนะคะ ไม่มีไอ้นี่นะคะ ไม่มี 6 กับ 9 นะคะ อาจารย์ไม่มี 6 กับ 9 โอ้ย หกคู่ลงหนึ่ง จัดไปโลดค่ะ ถ้ามาก็ได้เฮบนล่างค่ะ โอ้ย จัดไปเลยค่ะ หกคู่เองนะคะทุกคน อ้าว ไปจักตัวละบาท 2 บาทค่ะ ถ้ามาก็ได้เฮแล้วเนาะ น้อยตัว ถ้ามี 6 กับ 9 นี่มันจะปัญหาโลกแตกหน่อยนะคะ แต่อันนี้ไม่มี 6 กับ 9 เอาลองดูเด้อ อาจารย์เน้นสุดๆนะคะ อาจารย์เน้นให้รอบล่าสุดก็คือ 2442 ซึ่งชนกับเลขธูปเลยนะคะ เลขธูปแอดเห็นเป็น 1 FC ว่า 4 แอด 4 ว่าซั่น <laughs> แม่นบ่ แอดไปขยายเบิ่ง ยังไม่ได้ขยายดูเลยนะคะ เอาเด่นล่างอาจารย์ให้ 78 ฟัน 8 นะคะ สามตัวอาจารย์ให้ 723 823 753 แล้วก็ 853 นะคะ อาจารย์เน้นสุดๆ แคปอีกรอบค่ะ แคปเลยนะคะ 2442 นะคะ คือคู่เน้นสุดๆนะคะ เน้นสุดๆอีกรอบนะคะ เอาแคปค่ะ เผื่อ FC ผ่านไปผ่านมาไม่เห็นนะคะ เอามาให้ดูนะคะ สถิติไหนแอดบอกว่าจะทำสถิติบนให้ดู โอ้ กำลังเป็นหน้ากระดาษอยู่ค่ะ <laughs> เพิ่งจะเขียนนะคะ กำลังจะทำสถิตินะคะ เก็บสถิติไว้ให้ FC ดูนะคะ ไอเด่นสามตัวบนนะคะ งวดนี้ได้ 901 นะคะ แสดงว่าของอาจารย์ลงล่างบ่ หวยล่างบ่ เออ ล่างเขาก็มีอยู่เด้ ล่างแอดก็มีชนอาจารย์อยู่นะคะ นี่ชนเนาะ ชนนะคะ นี่ 24 นะคะ 24 24 นี่มันติดดับ แสดงว่าต้องเป็น 42 บ่มานะคะ 2มีติดดับ 10 ล่างนะคะ 10 ล่างของสูตร FC นะคะ แต่อะไรก็ไม่แน่ไม่นอนค่ะ ถ้าชอบก็จัดไปเลยนะคะ แต้ม 6 ซะด้วย โอ้ยแต้ม 6 เข้าด้วยค่ะ ทุกคนเนี่ยแต้ม 6 มีแต้ม 6 นะคะ แต้มล่างล้านเข้าดีค่ะ จับตามองแต้มล่างหลานเลยนะคะ เข้าดีค่ะ ทุกคนแต้มล่างหลานยังไม่หลุดเนาะโอ้ยหลายงวดแล้วนะคะนี่ สถิติของนางนี่ยังไม่หลุดเลยนะคะ แต้มล่างนะคะสำหรับท่านที่ชอบแต้มนะคะ แต่ถ้าเป็นสูตรของแอดนะคะ ถ้าเป็นสูตรของแอดนะคะ โอ้ยหลุดทุกงวดเลยค่ะ แต้มล่างนะคะ มันไอ้นี่ไม่ได้นะคะ แต่แต้มมันก็ยากนะคะแต้มมันก็ยาก โอ้ยมันสิมาบ่ละ23 32ข่อยหวยเหลือวันสุดท้ายแล้วค่ะ ถ้าไม่ออกก็คงจะไม่ออกแล้วล่ะค่ะ23นะคะหวยพี่บ่าอีหยังค่ะ ไม่เคยออกเลยนะคะ มันไม่เคยออก22 33อะไรอย่างเงี้ย นานๆจะออกทีใช่ไหมคะ มันก็ออกนะคะ คือมันหลบ23ได้มันก็หลบค่ะ <laughs> โอ้ยแอดละเงินหวยค่ะ เป็นย้อนแอดมักบ่เนาะมันคือสิถ้ามันไม่ออกงวดนี้งวดหน้าแอดจะชอบตัวใหม่แล้วแอดจะชอบ36 39มักอยู่แถวอายุเจ้าของนี่แหละค่ะ <laughs> ไม่ไปไหนหรอกชอบอยู่แถวเลขบ้านเลขรถนี่แหละค่ะ เอานี่ละแคปไว้นะคะ แคปไว้ดูเดี๋ยวทำสถิติให้ดูนะคะ ก่อนสิเขาไปที่นอน แต่ว่ายังไม่ได้ทำชุด3ตัวชุดใหญ่เลยได้นี่สิจับไว้เบิ่งอยู่ค่ะ โอ้ยกินข้าวหลายแกแฮงกินข้าวแฮงกินยาแฮงง่วงบาดนี้สิเป็นตาได้เฮ็ดให้ FC เบิ่งบ่เนาะเอ้ย เอ้าถ้าแอดไอ้นี่ก็แสดงว่าจะได้ไลฟ์สดนะคะ ถ้าแอดไม่ตื่นแสดงว่าไม่เห็นได้ไลฟ์สดนะคะ ทุกคน <laughs> ขออภัย ขออภัยล่วงหน้าแล้วค่ะ ขออภัยล่วงหน้าเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อโชคดีเด้อจ้าหมานเฮงปัง สวัสดีค่ะ